ขอคืน
ของกูนะ
โอ้โหป้าขอคืน
นี่น้องจ๋าเจ๊ทนไม่ไหวแล้ว
อย่ารังแกเจ๊นะ
ของเจ๊ใส่ของเจ๊ซื้อมามันบอกของมัน
เหรอทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
นั่นน่ะ ของง่ายๆอยู่ดูที่คุณหมอดูดิ
โอ้ยของเจ๊แค่เส้นเดียวเนี่ย
เคลียร์เลยนะเคลียร์เลยไม่งั้นไม่ไม่ให้ไปอ่ะเรามาอยู่ตรงนี้ในปั๊มเลยงั้นน่ะเจ๊
ของเจ๊ นี่ของเจ๊
มึงไม่ต้องมาชี้นะอีควายหน้าด้าน
เจ๊ นั่นน่ะแหวนเพชรแหวนเพชรป้ากิ๊กอยู่ที่มือที่นิ้วเขา
ชีวิตจริงอะ เจ๊ซื้อมาเอง เจ๊ส่วนตัวบ้านเจ๊ร่ำรวย
เนี่ยน้องเอามาให้เนี่ย เจ๊ลงไปนั่งรถอีกคันหนึ่งไหม
ไม่ค่อยนั่งแล้วอีหน้าเฮียนี่ก็เป็นนั่งรถส่วนตัวของคนอื่น
อืม
ไม่ได้จะนั่งตรงนี้แหละ เอาแหวนคืนมาเลย
โอ้ยมึงน้อง
ทำไมพูดอย่างนี้นี่มันของเจ๊ทั้งนั้น
เอาแหวนคืนมาเลย
ชีวิตจริงจะบอกพี่โนดแอบยิง
เราหาแหวนเอาแหวนไปไหนบีก็ไม่บอกอะอยู่ที่ป้ารัตนา
โอ้โห ส่วนตัวของกูกูไม่เคยยุ่งมึงเลย
หาแหวนน่ะ
เสียงดังฮัลโหลจ้าตำรวจ นี่คนนี้เลยนี่ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปให้ดู
คนนี้ค่ะ คนนี้ค่ะ คนนี้ค่ะเสียงดังอยู่คนเดียวค่ะคนนี้คนนี้ค่ะ
คนไหนคนไหนทำคนไหนทำป้ารัตนา
คนนี้ค่ะเนี่ย
นี่เสียงดังตลอดเลยว่าเจ๊อะ
เสียงดังเลยคนนี้คนนี้นะเสียงดัง
อ๋อ
ป้ายาย่าเสียงดัง
แต่นะพระสงฆ์สั่งมา
ค่ะ
เรารู้ชีวิตเจ๊ดีๆกับพี่โนด
ค่ะ
เดี๋ยวพี่โนดเพื่อนตำรวจจะมากันเยอะเลย
เมื่อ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 กี้ป้าโดนขโมยแหวนอ่ะ
เรื่องให้เขา
ไม่รู้ใครจะเคลียร์ให้ป้าได้ไหม
อ๋อ ไหนวงเนี้ยเหรอฮะ
เจ๊ร่ำรวย
วงนี้เหรอวงไหนวงนี้
แหวน ใกล้ๆไปไหนแล้วล่ะแหวนอ่ะ ป้าแหวนไปไหนอะแหวน
มึงมาชี้กูทำไมอีควายกูเห็นแม่งเลย
แหวนหายไปไหนแล้วแหวนอ่ะ แหวนพลอยหายไปไหนแล้วอ่ะ
อันนี้ของเจ๊เขาไม่ใช่หรอกว่าที่บ้านเราร่ำรวยนะเจ๊บอกบอกพี่เดี๋ยวบอกพี่โนดเลย
ป้าขโมยแหวนเหรอ ทำไมป้าเป็นคนอย่างนี้
ให้ตามพี่โนดได้ที
ไม่ต้องฟังคนนั้นนะปากหมากับเราตลอดเลยค่ะ
อืม
ชีวิตเราเป็นคนดีเราเป็นพยาบาล พี่ชายเป็นตำรวจ
อ่า
อืม
หนูเชื่อป้าเป็นพยาบาลเป็นคนดี
อืมอ่ะ
มีเมตตา
ป้าแหวนย่าไปไหน
มึงไม่ต้องมาชี้กูกูเกลียดมึงใส่กู
แหวนไปไหน
ชีวิตจริงนะ
แหวนในย่าไปไหน
อืม
แหวนพลอยเมื่อกี้เนี้ย
ของเจ๊เจ๊ซื้อมา
ไม่ใช่ของมึงเลยอีหน้าด้อน
เขาเอามาให้เมื่อกี้เนี่ยย่าทำร่วงเลยป้าเป็นคนขโมยอย่างนี้ล่ะ
น้ำ น้ำ
ป้าเอาคืนมาเลย
ชีวิตจริงนะ
เขาเอามาให้ย่านะแหวนน่ะ
เจ๊กิ๊กนครสวรรค์
โอ้ ย
อ๋อสวัสดีครับนี่โอ้ย
แม่เจ้าสัว อันนี้ น้อง
มันแย่งเงินเจ๊
อุ้ย
ทำไมเจ๊นี่นี่แย่ง
แย่งกันเยอะ
เออนี่เงินของเจ๊นะ
อ่า
เฮ้ยคนละครึ่ง
เชื่อไหมเออน้อง
ให้มันหรือเปล่า ไม่ให้
เจ๊กิ๊กให้เดือนเป็นหมื่นนะแกเราให้เป็นหมื่น
โบกมือกับมันที่มองไม่ให้
บอกอาจารย์หมอ
เจ๊มากเลย เก็บไว้เก็บไว้เด็ดๆเนี่ย
ผมบอกอาจารย์หมอก็ให้แบ่งคนละครึ่งมา
เอาอีกแล้วเจ๊ ที่หน้ามึงเลยควายกูบอกว่าไม่ให้เธอเนี่ย
อ่ะเนี่ยก็แบ่งคนละครึ่งเขาบอกอ่ะ
อ่านี่เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใคร
โอ้ได้เยอะจัง
เนี่ยมาคนละครึ่งเลย
จริงๆนะฮะ
โอ้โหนำแย่งอีกแล้วเนี่ย
นี่ของเจ๊นะอย่ายุ่งนะ
มีแต่คนดีกับเราตลอดเลยคนเดียวหนึ่งหือ
ขอบคุณเจ๊ขอให้ให้พี่สิทธิ์ให้พรเขาด้วย
นั่นน่ะมันแย่งเนี่ยวายดองอือ
ไว้ดอก
เจ๊ทนไม่ได้เลยเนี่ยเจ๊จะแย่แย่แล้ว
ไปงั้นลงมาโอ้เป็นไงป้าเป็นไรเหรอ
มึงตายไปเลย เออพี่พี่ชายเจ๊เป็นตำรวจเจ๊เป็นพยาบาลบ้านเจ๊ไม่เคยไปรังแกใครเลย
ค่ะ
เจ๊ขายของด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขายบ้าน ดูมันน่ะมันแย่งเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าว นั่นน่ะ
ปรัตนารีบสิ
มันทำไงเนี่ย
รีบหยิบ
รีบหยิบไป
รีบหยิบสิแล้ว
สินั่นน่ะมันมด ขวามือเจ๊อย่างนี้เลยอ่ะ
อ๋อจับจับ
โอ้ยอย่าทำทำอย่างนี้กับเจ๊ทำอย่างนี้เจ๊ได้ไง
พี่จะไม่แบ่งใจมันพาไปคืน
เอาขอขอโอ้
เออ
ยแบ่งพี่น้ำฟ้าเหรอ
โอ้ย
นี
เอ่อ
โดนแน่
ชีวิตจริงจะบอกพี่โน่ให้ทุกคนเลย
เฮ้ยเขาบอกปลาปลากระป๋องไปสิบสี่เองอะ พริกให้คนละครึ่งอ่ะ
ต้องถามพี่น้ำฟ้าเอ้ยต้องถามหมอปลา
ป้าแบ่งผมไหม แบ่งไหมเมื่อกี้เรายังถ่ายรูปด้วยกันอยู่เลย
ไม่ต้องแบ่งนะ
บอกบอกแล้ว
เอาไม่แบ่งด้วย
บอกแล้วเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครไม่เข้าใครออกใครเรื่องเงินอ่ะอย่าไปคุยกับเรื่องเขาเลย
เมื่อกี้ยังถ่าย
ไปอะจ้า
ใจเย็นป้า
มึงก็ไม่ต้องมาสอนกูหรอก
ป้าพูดดีๆ
ปากคนตีน
วันนี้ร้อนไหมจ๊ะ
พูดเพราะ
เดี๋ยวชีวิตจริงจะเล่าให้น้อง
ใครใครปากส้นตีนป้า
พี่
ใคร ใคร
ไม่ต้องมาถ่าย
ๆใจเย็น
ป้าวันนี้ วันนี้ใครใครให้มา
มึงก็มาพูด
ป้าเก็บ
ทำอะไรเนี่ย
กูหรอก
ไว้เก็บ
กูจะตั้งดีๆ
แมท ไม่ใช่แมทแมทแมท
ใครรักสติไม่มาเหรอสติ
เก็บใส่กระเป๋าไว้ทำดีๆดิ
มึงอย่ามาพูดกูเลยชีวิตกูไม่ดีกับมึงหรอก
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาอย่าอย่าก้าวร้าวไม่เอา
มึงก็ไม่ต้องมาก้าวร้าวกูหรอกกูไม่พูดมึงตลอดชีวิต
เออ ดีแล้วดีแล้วไม่มีใครแกล้งแล้ว
ชีวิตจริงจะเป็นเล่าให้บ้านฟังหมดเลย จากนินรัตดาวาสนาดานายมโนด
วันนี้คุณป้ามาทำอะไรคะ
มาตุละ
มาธุระที่ไหนจ๊ะ
คุณละมีธุระเขาเหมือนกันเหรอ
ปากเหี้ย
เมื่อวานเขาบอกพี่
ทำอะไรเป็นบ้างไหมเนี่ยในชีวิต
พี่ แม่แกชื่ออะไรเมื่อกี้แกบอกอ่ะ
ปากแล้วนะ
ทำเป็นหรือธุระน่ะรู้จักคำว่าธุระไหมแปลว่าอะไร คุณรัตนา
เอารูปให้แกดูแกบอกรูปใคร
คุณไม่ต้องหาตัวช่วย
รูปอ่ะ
เรารู้แล้ว
มึงไม่ต้องแอบปากพูดหรอก
เรารู้แล้วคุณต้องหาตัวช่วย
ดูนะจิ
คุณไม่ต้องหาตัวช่วยเลย
นี่ทำไมทำกับเจ๊อย่างนี้อ่ะทำไมเป็นคนอย่างนี้
เออไม่มาทำธุระ
จะไปเล่าให้ที่บ้านฟังของ
รู้จักคำ
ใช่
พี่โนด
ว่าธุระไหม
ดูเขาพูดเด็กเจ๊
คุณรัตนารู้จักธุระไหม
ก็มึงอีควายไง
เออ
เออ ยังไงอ่ะ มันเป็นยังไงควายหน้าตาเป็นยังไง
หน้าหน้าเหมือนเลยไหม เนอะบ้านเขามีศักดิ์นินรัตดาวัฒนาดานายมาโนดรัตนาธนาสายลุง
ถูกถูกถูกต้อง
ส่วนคนนี้อะ
ไม่รู้จัก
อืม ดูเด็กกินน้ำของเจ๊อีกนี่น้ำเจ๊นะ
ยังถ่ายอยู่เหรอ
ป้าชื่นใจ
จ้าถ่ายอยู่
นี่
นี่น้ำเจ๊นะ
ได้แบ่งหรอก
จะไปเล่าให้ที่บ้านฟังหมดเลยตำรวจมาบ้านทุกวันเลย
ไม่แบ่งหรอก
เออเจ๊สุก็เย็บผ้าบนบ้านทั้งล่างหมูเต็มไปหมดเลยคนนี้ใครเนี่ย
นี่ควาย
เออ ใช่ไหม
เอา forty-five
ถ่ายเสร็จหรือยังเนี่ย
ถ่ายอยู่
ถ่ายเจ๊เดี๋ยวใครทำร้ายเจ๊เขา
เขาร้ายกาจกับเจ
เนี่ยเนี่ย
ได้บอกพี่
มากเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โนดไง
ใคร
เห็นไหมเจอผู้ชายไม่ได้
นี่ไง
เนี่ยร้ายไหม
เลย เห็นไหมบอกแล้วถ้าเจอผู้ชายแล้วเป็นอย่างนี้
ร้ายเนาะ ฟ้องฟ้อง
จะออกตัวแบบ เหมือนกับแบบ
อืม
เหมือนออกมาไม่เคยเจอผู้ชายอ่ะ
ไปเล่าพระสงฆ์พูดในวัด
เขาใส่ร้ายป้าปะเนี่ย
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
ป้าปรัตนาเขาใส่ร้าย
ป้า ป้าเป็น
อีนี่มัน
เขาใส่
ป้าเป็น
ดอกทองยิ่งกว่าเจ๊อีก
ป้า ป้าเป็นเมียพระจริงป่ะที่อาจารย์หมอบอกจริงไหม
อุ้ยพูดอย่างนี้นะ
พูดเนี่ย
พระเอา
พี่
อ๋อ
โทษผมแน่
พี่ป้ารัตนาบอกป้ายาดอกทองยิ่งกว่าเจ๊อีก
ร้ายไหมคนนี้ร้าย
ป้าป้าเป็นเมียพระจริงไหมเนี่ยเขาบอกกันมาเนี่ย
โอ้ยดูพูดจาเด็กดูพูดดิ
จริงไหมอยากรู้เนี่ยจริงไหม
โอ้โห
ป้าจะมาทำตัวแบบนี้แล้วป้า
โอ้โห ดูว่าเจ๊เด็กเจ๊งดงามมากนะพระสงฆ์เขาพูดเจ๊เป็นคนดีนะ
เออป้าบอกป้าเป็นนางพยาบาลที่ดีพูดจาก็เพราะ
สับเลยปรัตนาสับ
ด่าก็ไม่เคยด่า
ร้ายกาจมากเนาะ
สับ
เลย ป้าจ๋า
สับเลยคนนี้ต้องสับ
ทำไมป้าจะไปไปหาพระล่ะดูดิป้าไม่ให้พระล่อเหรอ
อีนี่อะชีวิตจริงจะเล่าให้คนที่บ้านฟังพี่โนเป็นตำรวจมาบ้านกันเยอะเลยตำรวจแหละ
ไม่รู้คงสงสัยเห็นอาจารย์หมอบอก อยากรู้ว่าเป็นความจริงไหม
เจ๊ดูดิเจ๊
ที่ลืมเสื้อไหนไว้อ่ะ
โอ้ยอีนี่แต่งเรื่อง
ใช่ไหม
แต่งเรื่อง
อยู่ในปากมันก่อร้ายร้ายกาจมากเลย
แต่งเรื่อง อืม
นี่นี่ ที่คาดผมก็ลืมไว้
อุ้ย
ทำไมป้าทำตัวแบบนี้
ดูดิ
มึงทำไมพูดควายแบบนี้
เออป้าทำไมป้าเป็นคนอย่างนี้ล่ะ
เออ
ที่คาดผมป้าก็ลืมไว้ เสื้อในก็ลืมไว้ทำไมป้าทำนี้
ดูเจ๊ดูดูว่าเจ๊เสียหมดเลยเนี่ย
ป้า
นี่จะไปพูดกับตำรวจเพื่อน
สถาบันเราแย่เลยอะ
ป้าป้า
พี่โนดเยอะเลยมาบ้านกันอ่ะ
ป้า ป้าไปมีพระป่ะทำอยู่
โอ้โหดูดิ
อืมมึงเป็นอีส้นตีนพระ
เออ
ปายายาเป็นส้นตีนพระไปแล้ว
ไม่เหลือแล้วชีวิตไม่เหลือแล้วล่ะอาจจะ
เออ
ปากดีดีเนาะ
เอาอะไรอีกเนี่ยไม่เหลือแล้ว
ปากไม่ดี อืม
พระสงฆ์เขาบอกว่าอะไรคะ
เดี๋ยวเจอเจอผู้ชายไม่ได้เลยนะฟ้องฟ้องฟ้อง
ยิบดีมาก
ได้ไหม
อย่าอย่าอย่าถ่าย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 
โอ้โห ดูทำนิสัยเด็
นี่ชีวิตจริงจะบอกพี่โนดพี่ศักนินรัตดาวก็ทำด้านใน
อืม
มันโนดรัตนาวัฒนาสายลุ่ง
บอกให้หมดเลยนะฟ้องฟ้องให้หมดเลย
ไม่ต้องถ่าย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 ปิดปิดหน้าปิดหน้า
ดีมาก
สับสับ
โอ้โหดูทำสิ
เจ๊เนี่ย
ตับหน่อย
สับหน่อย
จับแล้ว
นี่
นี่ยิ้ม ยิ้มหวานหวานๆ
ป้า ป้าจะไปจะไปกัดคอเขานะแลบลิ้นไปกัดคอเขาทำไม
สวยมากเลยค่ะเจ๊ โอ้โหดูทำนิสัยเด็
แต่งเรื่องใช่ไหม
ป้า
เออบ้านเรา
เขาแต่งเรื่อง
นี่เขาบอกแต่งเรื่องใช่ไหม
ร่ำรวย เอ
แต่งเรื่อง
อ
นี่
ใส่ร้าย
ให้บอกพี่โนดเลยให้เรียกพี่
เขาถามเนี่ย
ใส่ร้ายป้ารัตนาตลอดเลย
โนดมาด้วย
นั่น
เออใส่ร้าย
อย่าไปกัดคอน้องเขานะ
จะกัดคออีกหาว่าจะกัดคออีก
วันนี้พี่มึงนี่แหละเอ
ป้าเขา
วันนี้พี่กิ๊ก
กลางคืน
อ
แจกตังค์ป้าเลยอ่ะ
กลางคืนรู้ไหมเขาเขาถอดหัว
จ๋า
วันนี้พี่กิ๊ก
เขาไส้ออกไปหากิน
อ้าวเขาจะแจกตังค์
กิ๊กยังไม่ได้ให้ตังค์ป้าเลย
เหรอ
อ้าว
ดีกับเจ๊นะเจ๊จะสวดให้
จ้าจ้า
ร่ำรวยมหาศาลเลย
จ้า
แต่อีควายดองให้ตายตลอดไปเลย
ใช
คนไห่น คนนี้
นี่ ชีวิตจริง พี่พี่ชายเจ๊เป็นตำรวจนะพี่โน้ต
เออเจอผู้ชายไม่ได้เลย
ตำรวจพี่โนด
สวัสดีครับ
พี่โนด
ครับครับสวัสดีครับ